ภารกิจในวันที่ 2 มีชื่อตอนว่าทุกความสำเร็จมีราคา เราให้ราคากับความสำเร็จของตัวเองเท่าไหร่คะ ลองคิดเล่นๆดูและบอกกับตัวเองค่ะ ว่าความสำเร็จของเรานั้นมีราคาเท่าไหร่ อย่าลืมว่าราคาของความสำเร็จไม่ได้หมายรวมถึงแค่เงิน แต่หมายรวมถึงความตั้งใจเอาจริง และความอดทนที่จะทำเป้าหมายที่ปรารถนาให้สำเร็จตามใจปรารถนา ในทุกๆก้าวที่เราเดินทางเพื่อไปยังเป้าหมาย เราจะพบว่ามีความท้าทายมากมายเข้ามาในชีวิต ความท้าทายนั่นจะไม่มีผลกับการเดินทางเลย ถ้าเรื่องราวนั้นไม่ได้เกิดจากคนที่คุณรัก และคนในครอบครัวของคุณ นั้นหมายความว่าคนที่จะทำให้คุณสำเร็จหรือล้มเหลว ล้มเลิกไปไม่เดินตามเป้าหมายนั้น ไม่ใช่คนอื่นไกล นั่นคือคนใกล้ตัว ที่คอยหัวเราะเยาะเย้ยคุณ คนที่คอยติดตามบีบคั้น ให้คุณล้มเลิกเป้าหมายเสีย เพราะไม่มีทางสำเร็จ หรือบางทีพวกเขาเหล่านั้นก็คือบุคคลที่พร้อมจะเดินเคียงข้างคุณไปทุกย่างก้าว เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจในชีวิตตลอดทุกการเดินทาง สิ่งสำคัญที่ต้องมีในภารกิจนี้ก็คือ ตัวเราจะต้องมีความกล้าที่จะลงมือทำ ลงมือทำทั้งที่กลัว ลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อม และที่สำคัญถัดมานั่นก็คือการวางแผน เมื่อเราตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าเราจะลงมือทำ เราจำเป็นจะต้องมีแผนการเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เรารู้สึกมั่นใจในการที่จะลงมือทำตามภารกิจครั้งนี้ และอย่าลืมจะต้องให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะตั้งใจและยินดีลงมือทำให้นานพอ ทำต่อเนื่อง อดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น บอกกับตัวเองเสมอว่า ความกล้าเป็นเพียงการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างที่ปรารถนา แต่หากคุณกล้าเพียงอย่างเดียว แต่ขาดการวางแผนการลงมือทำนานพอและต่อเนื่อง ความสำเร็จอย่างที่ปรารถนาอาจจะไม่เกิดขึ้น หากยังนึกภาพไม่ออก ลองคิดเล่นๆดูว่า ถ้าเรากำลังจีบสาวหรือจีบหนุ่มสักคนหนึ่ง นอกจากความกล้าแล้ว เราต้องใช้อะไรอีกบ้าง อย่าลืมจดโน้ตไว้เป็นของตัวเองนะคะ แล้วพบกันกับภารกิจวันที่ 3 นะคะ